โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้โอ้ยแล้ว
โอ้มีแต่ห้อยนกห้อยหนู ห้อยนะ
ไปวก สบายดีพี่น้องมื้อนี้ แซ่บเลย
มื้อนี้สิมาหยังมื้อนี้
เดี๋ยวสิมาเอียกบ
เนี่ยกบ สบายดีมื้อนี้สิมา คั่วหอย คั่วหอยขุดกระปูหน้าพี่น้องเอ้ยแถวแคมห้องนี่แคมห้องแคมห้วยนี่หลายอยู่ กับร้านมื้อนี้คือเก่า หาขุดอะนะ ขุดกระปูขุดกระปู หอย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 ขุด
มันสิลง
หากระปูอะไรกัน เพราะบางหอยแถวนี้มันอันนั้นเขากลับ อู้มีป้า น้ำขอนอยู่แคมห้องแคมห้วยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขุดอันนี้กระปูก่อน
โอ้มีเป็ดนำเนาะ
จักเป็ดไผ
เป็ดโคตร ยังคือมาเลิก
ปูเลยกบ
เลิกทีแล้ว ก็มาเลิกทีวะ แง่บุเขา แง่บุเขา แง่บุเขามันเลิกมันเลิกเกิน ได้แล้ววะ โอ้ยเขียนแล้วเห็นเขียนแล้ว
โอ้กบหน่อย กบหน่อยพี่น้องเอ้ย กบหน่อย
เอากบ น้อยไปใส่
กบหน่อยอันนี้ นี่ แถวห้องนี่หลาย พอได้ปนอยู่แล้วกระปู แถวแคมผัวแถวไหนมี
พวกบ้านนี้
ฮะ
พวกบ้านนี้มาฟักแม่
เออผักลังคมผักแว่นหลายเลยนี่ เอาไปออมใส่อันน่ะใส่หอย ใส่อันนั้นเขียดใส่กบหน่อย แต่จะดอกพี่น้องนี่ พวกหอยพวกอันนั้น นี่ แต่จะดอกพวกนี้เอามึงจับไปมึง เออ ไป คอยหาไปนี่แหละ เลาะทงเลาะป่า อันนี้กอบหน่อย อันนี้เป็นน้องหน้า แคบหวย
บ่มีนะ ค่อยน้อยก็ได้ได้นี่
หอยอยู่แถวนี้ เขาควายแถวใดเขาควาย ว่ะ
เออพี่ นี่แหงบ่เลย ขาได้เลยที่เขา
เฮ้ยว่าเขาควาย ควายแท้เลย โอ้โห เดี๋ยวไปหาเลาะควายทำไมพี่น้อง ของงูสิงเด้เนาะคำแดเนาะ งูสิงมีเด้แท้ แท้เราโคกันหลาย
โอ้จริงนี่อยากแน่เนาะ
แม่นบ่
ชับเอาชับเอา โอ้ผมคุยยังไงนี่
ขุดหนู
พูดดูนี่
บ่ขุดอันนั้นมันแสง
โอ้มีนู่นเด่น
แท้ขุดมันแสง
อยากงูเห่า
มันแซงนะพี่น้องเขาขุด มันแซงแถวนี้หลายนี่ ขุดแถวนี้ ไป เดี๋ยวสิพา ย่างแถวป่า พอลอกขัวหอยแถวนี้ กับหลาน
พูดอะไรบ้าง
ฮะ
นี่นี่นี่
เลาะห้อง
พูดบ้างที่นี่
ฮะ
พูดบ้าง
มีบ่ กบอยู่จังซี่นะกบนี่แต่เคิบจังซี่นี่กระปู นี่บ่ คำแหล่เก่งคำแหล่ ค่อยหอยเก่ง เอาดิ
โอ้ยหอยเขา
ว่า แหล่ควายเลยกัน กับอันกินครับจะไปใส่น่ะนี่ ได้โตสองโตนี่ ปู รถตัวนี้
เอาหอยใส่
บ่หลาย สองสามโตพอได้ปน เฮ้
โอ้ยครับ
ได้บ่
บ่
<coughs> หอยกับกี่นะอยู่แถวนั้นหลาย หอยกับกี่นะหลายแถวนี้ เคยได้ หอยกับกี่เคยได้แถวนี้กูปีหลาย แถวนี้มีหอยบ่ หอยมึงเอามึงหอยมึง โอ้น้องเต็มบกเลยน้องเต็มเนาะ เบิ่งน้องเต็มก่อน โอ้ ต้นบกเลย เฮ้ยใส่แหวนูแถวนี้ ได้ปะ <coughs> หาไงเอาเขียด เขียดมันลงเขิบแล้วเขียดนี่ เขียดนี่มันลงเขิบแล้วยามนี่ เอาไปหากินเขา ลวกผัก ปูกับปูนะ เอาพอไว้คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่เอามา เฮ็ดอะไรนะครับเดี๋ยวคือมาหาเนี่ย
โอ้หมอขันเลย
คันไหม ฉันใครนะ ฉันคัน
โอ้หมอนโดดลงมาแล้วแหล้วนี่
เนี่ย คือว่า
สบายดี หมอนี่ซื้อนั่น
สีกระดำ
การดำ เห็นบ่
การขาว สื่อการขาว
เห็นบ่
มัน เออสื่อการขาว
บรรยากาศอยู่ป่าอยู่นาอยู่ไร่อยู่ดงพี่น้องเอ้ย หาเก็บฟืนเมื่อดังนี่โอ้พื้นนี่นี่เอาไว้เฮ็ดฟืน
เบิ้งมัน
ฟืนหลายแท้นี่ นี่
เอาไปเพื่อนก็ได้พี่น้อง
เดี๋ยวสิไป ก่อไฟดังอยู่นี่ต้มมันปลาคอใหญ่
ตบคน เนาะ
ตายแล้วเดี๋ยวสิอันนั้น ถือว่ารวมตัวกันเนาะหมอนี่ซื้อได้หมอแม่น้อยตัวนี้นี่
เน้อย ซื้อกันข้าว
เงินบ่
ไม่
โอ้มาเลี้ยงแบะพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะการข้าวไป
ท่าน เอกลักษณ์
กระดำ
ท่านทำแหล่เลี้ยงแบะมือนี่นี่หมอนี่
อันนี้การข้าวตัวนี้การข้าวอันนี้
อุ้มได้อะอุ้มได้วะฮะ อุ้มได้วะฮะ
ได้
อุ้มมั้งฮะ
อุ้มแบบนี้ได้
โอ้ยไปหาแม่มันสิ เลี้ยงแบะยามให้ เลี้ยงแบะอันนั้น ยามแรงๆ ซื้อยังแน่ซื้อมัน
ฮะ
ซื้อยังแน่
ข้าวสอง
พู หมูมาห้องอยู่พู หมอนั่นห้องอยู่พูแม่มันบ่ฮะ
แม่มัน อีตองกับแม่นะ
บรรยากาศยามแลงตะเวนกำลังสิ ตกฟ้าตกดินพี่น้องเอ้ยนี่ ตะเวน
นี่พูดหัวอยู่นี่เว้ย
ตะเวนจะตกดินแล้ว มาทำแหลเลี้ยงกันแบะ มื้อนี้หาแนวกินอยู่พี่น้องเอ้ย หาแนวกินแนวอยากขุดได้น่ะหน่อยหนึง นี่หูกระปู หูกระปูหลายแถวนี่หาอยู่หน้านี่ เอามาขุดเขียดแถวนี้เนาะ แตกเขิบแล้ว ฮะ หั่นเฮ้ย อย่ามาเป็นงูเป็นหยังเอาก่อน มันเห็นแน่ หั่น ยังเด้งูบ่
โอ้เบิ่งจัง
ไปใกล้ไปใกล้มันเห็นงูฮะ หั่น หั่นยังเด้ ยังงูบ่เห็นยังเด้เนาะ ฮะ ฮะ
เบิ่งติ
มันมานี่สังแล้วมันเห็น หมาหนูใครเด้เนาะ หมอโกโก้เห่าไปเลยหมอโกโก้นี่